สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับช่อง Saosurin papearn ในต่างแดนนี้เช่นเคยนะคะ พี่น้องคะนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพจให้น้ำด้วยค่ะ <laughs> สไปสเปนแฟนเพจนะคะวันนี้ปุ้ยพาท่านผู้ชมนะคะ มากินตำบักแตงนะคะ ผักก็จะมีพริกหวาน แล้วก็พริกกลมๆแบบนี้นะคะ ผักสลัด แคบหมู มีปลาหมึกแห้งน้ำด้วยค่ะ พี่น้องคะตำเห็ดหูหนู ตำบักแตงใส่เห็ดหูหนูแหละพี่น้อง เออตำหยังก็ได้ ใส่ข้าวปุ้นพร้อม เดี๋ยวพาชิมลูกกลมๆนี้นะคะ หลายคนถามว่ามันคืออะไร มันคือพริก เผ็ดไหม มันมีความหวานข้างล่าง ตรงหัวมันก็จะมีความเผ็ด ใส่หลายๆเม็ดมันกับเผ็ดมันกินแกมได้ค่ะพี่น้อง กินแบบลูกโดด เวลาเอามาตำทำให้สีของอาหารสวยด้วย พริกเนี่ยมันสิเผ็ดไอ้ตรงจุกมันอะตรงหัวปลาหมึกแห้งมาฟังเสียงแบบเผ็ด พริกมีความหวานอร่อยนะคะพริกสีเขียวที่ปุ๋ยกินเมื่อกี้ กินแก้เผ็ดได้พี่น้อง แคบหมู วันเกิดเพิ่งผ่านไปนะคะ วันที่ 17 แต่ปุ้ยไม่ได้ลงนะคะ ถามว่าจัดวันเกิดไหม จัดก็เหมือนไม่ได้จัดนะคะ เพราะว่าญาติเสียชีวิตนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปลงโซเชียลนะคะ เพราะว่าวันนั้นคือวันที่ต้องเคลื่อนย้ายศพไปสุสาน พอตกแลงมานะคะ เราก็รวมญาติก็ไปกินอาหารที่บ้านปุ้ยแหละ เพราะว่าบางคนเขาอยู่ในเมือง ต่างเมืองนะคะ พอเที่ยงคืนมันก็เป็นวันเกิดของเราพอดี มันก็เหมือนฉลองนะคะ มีเค้กมีอะไร แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ มีแต่แขกเลยไม่ได้กินแบบอาหารไทย <laughs> หลายมื้อแล้ว เพิ่งจะได้ตำนี่แหละ เพราะว่าอาหารไทยกลิ่นมันจะแรง ไม่ว่าจะเป็นผัดพริก <laughs> หรือตำ ตำพวกเนี้ย กลิ่นปลาแดก ทอดปลาหมึกแห้งกินแห้ง คิดถึงอาหารไทย เวลาที่กินนี่ก็บ่าย 3 แล้วอะ บ่าย 3 กว่า เป็นอาหารมื้อเช้าเที่ยงแลงเลย <laughs> รวมกัน แป๊บเดียวก็หมดดอกทุกคน ตำแป๊บเดียว มันบ่อยู่ท้อง ย่างกินหมดมื้อ เดี๋ยวมาชิมบักพริกให้เบิ่งค่ะ ลูกกลมๆ สีสวยๆ นะคะ กินก็มีความหวานตรงก้นตรงนี้ ความเผ็ดอยู่ตรงที่หัว ที่นี่ก็นิยมเอามาดอง ส่วนตัวคือชอบดอง แล้วก็เอาไว้ปั่นทำเป็นน้ำพริกใส่ก๋วยเตี๋ยวไง พริกส้มอะ พริกดอง <laughs> บ๊ายบายนะคะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ปุ๋ยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ